ความรู้รอบตัว
ใช่สุนทรภู่เป่าอะไรครับผม
แม่สีสามสีคือสีอะไรบ้าง
แดงขาวน้ำเงินแดงขาวน้ำเงิน
1 กิโลมีกี่ขีด
10 กรัม10 กรัม
ฝาแฝด คู่แรกของไทย เกิดในพศอะไร
8คูณ2บวก16บวก8ลบ3
ได้เท่าไหร่
เอาคำถามใหม่ได้ไหม
อ๋อตั้งแต่มีกี่ภาค
ใครเป็นลูกท่านทูต
โทษนะคะที่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับ
มึงนั่งลงเลย
สวัสดีครับสวัสดีกล้องหลักด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการ
คาอิสลาม
สวยเหงา คาบอิสระ วันนี้เรามารวมตัวอะไรกันตรงนี้ครับโลกครับ
เราจะมาทดสอบความรู้
ความรู้รอบตัว
ใช่
คือที่นั่งอยู่ใน4คนคือเขาเรียกว่าหัวกะทิหัวกะทิหัวกะทิ
คัดมาแล้วกันมาจากก้นบึ้ง
ของหัวใจ
ใช่
บะ
ว่าเราเลิกเล่นแล้วไปเต้นกันดีกว่า คือเราเนี่ยจะเอาคำถามรอบตัวคำถามทั่วไปเนี่ยมาถามพวกพี่4คน
มี3ตัวช่วยไหม
ไม่มีไม่ใช่เกมเศรษฐีจะบ้า
มีช้อยส์ไหม
ให้พี่เขียนคำตอบลงในไว้บอร์ดของทุกคนใครเขียนเสร็จก่อน
อุ้ย
ใครตอบถูกได้คะแนนไป
ชิงเงินรางวัล
คำถามละบาทคำถามละบาท
พี่ให้25แล้วพี่ออก
กูลืมเอ้ย
ไม่ได้ถาม
นี่ก็เข้าใจกติกาเร็วเหลือเกิน
พร้อม
พร้อมมาก
พร้อมไหมครับกับเกมที่มีชื่อว่า
ถามความรู้รอบตัวตอบก่อนกดกระดิ่งก่อนได้คะแนน1คะแนนคะแนนละบาท
อีกรอบครับ
ครับคำถามแรกนะครับ
คำถามแรกก็คือหากเราบินจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่เราจะต้องไปที่ตึกผู้โดยสารขาเข้าหรือขาออกของสนามบินครับ
ลืมเขียนไม่ได้
เขียนแล้ว
พี่น็อตกดคนแรกพี่น็อตตอบอะไร
ขาออกเนี่ย
มึงเขียนขาเข้าอ่ะ
ขาออกขาออกภายในประเทศ
ตอบคืออะไรคุณ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ถุยใส่
ตอบ
ขาออกครับผม
1คะแนนพี่น็อตตอนนี้พี่น็อตมีคะแนนนำ1คะแนนมีเงินรางวัลสะสมทั้งหมด1บาท
เยอะมาก
ขาเข้ามันก็คือเราบินเข้าสนามบินขาออกก็คือเราออกจากสนามบิน
ใช่ และคำถามต่อไปจะยากขึ้นอีกหนึ่งระดับคำถามมีอยู่ว่าในระหว่างแข่งรถคุณอยู่อันดับที่4แต่พอโค้งสุดท้ายของการแข่งขันคุณแซงอันดับ3ได้เท่ากับคุณอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับ
เขียนก่อน
เขียนเสร็จแล้ว
ฉันตอบที่2
แล้วตอบ2
ตอบ3
นี่ฉันก็ตอบอันดับ2
เราอยู่4แล้วมาแซง3
ฉันก็อยู่3สิ
คำตอบของพี่จ๋าก็คือ2
3ครับผม
เราอยู่4ใช่ป่ะเราแซงที่3ที่1ที่2เขาก็อยู่ที่1ที่2ไงเราแซงที่3เราก็ต้องมาอยู่ที่3ไง
และพี่น็อตมีคะแนนสะสมอยู่2คะแนนเงินรางวัลทั้งหมด2บาท คำถามข้อต่อไปกันเลยนะครับและคำถามมีอยู่ว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ของแม่งแรงของแม่งแรงๆแล้วคำถามข้อนี้เกี่ยวกับ
เอาดีๆมึงเมื่อกี้มันแบบเอาดี
ปึ๊บเลย
แบตมันหมดเราไฟสองหน้าก่อนตอนนี้มันไม่เห็น
มา
และคำถามข้อต่อไปก็คือวันที่พระสงฆ์ 1,250 มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายคือวันอะไร
เขียนแล้วเหรอ
เขียนแล้ว
ข้อสอง
กูผิดแน่เลยอ่ะ
มึงแต่กูเขียนผิดนะกูไม่เก่งภาษาไทยอ่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
วันที่พระสงฆ์1ล้อ2 1 1ล้อ2 1วันที่พระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนั่นก็คือมาฆบูชาครับผม
ที่สามคนที่สอง
ที่สามได้
ที่สามได้คะแนนนี้ไป จังหวัดที่อยู่เหนือที่สุดของประเทศไทยคือจังหวัดอะไร
เชียงราย
ทำไมดีมถึงตอบเชียงใหม่อยู่คนเดียวครับ
กำลังจะไปรีบเหนือไง
ฮะ
เหนือไง
และคำตอบของข้อนี้นะฮะจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยคือจังหวัดเชียงรายครับผม คำถามข้อที่6
คำถาม
อะไรหัวเราะอะไร โพไซดอนคือเทพเจ้าแห่งอะไร
ตอบก่อน กูกดไม่ทันแต่มันยาวอ่ะ
ใครตอบหมอนวดฮาเลยนะ
ทะเล
ของกูก็ทะเล
มึงมันสมุนไม่ออกเจ
และคำตอบท้องทะเลครับผม ดีมเทพเจ้าแห่ง
มึงเห็นอะไรนะน้ำ
ใช่
มึง
แม่ของแม่ของ
ถือว่าคุณดีมพยายามได้ดีแล้วแต่ข้อต่อไปคุณดีมต้องพยายามให้ได้มากกว่านี้นะครับและคำถามข้อต่อไปก็คือ ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ภาคและภาคอะไรบ้าง
ถูกเปล่าอ่ะโอ้ต้องภาคอะไรบ้างด้วยเหรอ
ภาคอะไรบ้างด้วย
พี่จ๋าไปพี่จ๋าไป
ไม่รู้ถูกไม่ถูกนะ
งั้นพี่สามีสิทธิ์ได้ตอบก่อนแล้วกัน ทำอะไร ทำอะไร
อุ้ย
นึกอะไรอยู่
กูกดไม่ทัน
แน่เลยอ่ะ
พี่จ๋าตอบว่า
เหนือใต้อีสานกลาง
โลก
คำตอบนั่นก็คือ
6ภาคแน่เลยอ่ะ
ภาคอีสานมันมี
มีตะวันออกด้วยไง
มันอยู่ในภาค
ชลบุรีอ่ะไม่
6ภาคครับผม
ตะวันตกกาญจนบุรีไง
มึง6ภาคมีภาคอะไรบ้างเริ่มจากพี่
เหนือใต้
เหนือใต้
อีสาน
กลาง
กลาง
ตะวันออกตะวันตก
อีสานแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือไง
ตะวันออกเฉียงเหนือมีด้วยเหรอตะวันออกเฉียงเหนือมีด้วยเหรอ
ก็อีสานไง
ข้อนี้ไม่มีใครถูกนะครับ
และคำถามข้อต่อไป สุนทรภู่เป่าอะไรครับผม
กด
หนูก่อน
คนสุดท้าย
หนูก่อนแล้วแต่
อ๋อรู้แล้ว อ๋อรู้แล้ว
และ
สุนทรภู่เป่าเลย
แล้วก็บอกไปมัน
ไม่เป่า
ดอก
ไม่เป่าไม่เราภูมิใจ
สุนทรภู่เป่าอะไร
ไม่เป่า
สุนทรภู่เป่านะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เป็นคนเป่า
เป่าแต่เขียนอ่ะ
สุนทรภู่เป็นคนแต่ง
ตอนผู้อาจจะแบบทดลองให้ก่อน
ลอง
ทดลองให้พอไปมันดีไงก่อนแต่งปุ๊บเดี๋ยวกู
เออเรา
รันก่อนรันทรู
และคำถามข้อต่อไปแม่สีสามสีคือสีอะไรบ้าง1 2 3
เริ่มจากคนแรกก่อนนะครับพี่สามกดไม่ทันเป็นไง
น้ำเงิน แดงเหลือง
พี่จ๋า
ก็แดง น้ำเงินเหลือง
น้องดีม
แดงขาวน้ำเงินแดงขาวน้ำเงิน
เหลืองน้ำเงินแดง
คำตอบของพี่จ๋านะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ทำไมดีทำไมสีขาวถึงอยู่ในแม่สีเนี่ยขออธิบายหน่อย
ดีมดูธงชาติดูตอนนั้น
เออว่ะ
และคำถามข้อต่อไปก็คือฉันรักเธอภาษาฝรั่งเศสพูดยังไง
เอาละครับ
เอาละครับ
ยังสวัสดีสวัสดีเจ้า
เหมือนได้
ไม่ใช่เชอแตม
ไม่รู้
พี่จ๋า
อาจจะอิตาลีก็ได้
เชอแตมเหมือนกัน
คนที่สาม
ไอ้นี่หลอกพี่น็อตหลอกพี่น็อต
ตอนแรกไอ้เยอะ
มากกว่าเชอแตมไม่รู้มาถ้าเคยฟังเพลงพี่บี้อ่ะ
นะ อารากิเตโย
อาราเฮโยอาราเชอแตม
เขาถามภาษาอะไร
ฝรั่งเศส
เอาเหรอ
ไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย
โอ้คิดไม่ทันอ่ะ
ฉันรักเธอภาษาฝรั่งเศสพูดว่า เชอแตมครับผม
สุดยอดสุดยอดนี่ไปรู้มาจากไหนครับคุณจ๋า
อ๋อพอดีเป็นคนที่ชอบบอกรักคนรักบ่อย
และคำถามข้อต่อไปเราเรียกสัตว์ที่มีหกขาว่า แมงหรือแมลงครับ
แมลง
แมลง กูก็กดไม่ทันอยู่ดี
และ
ไม่มีใครตอบถูกนะเลยดิตอบแม่ลงแม่ลงเลย
เขาเขียน และคำตอบนะครับ แมลงครับผม
เพราะแมงจะมีสีเพราะแมงจะมีสี
อะไรนะ
สรุปคะแนนแล้วตอนนี้พี่น็อตมีทั้งหมด8คะแนนครับ
หยุดขอนัดหยุดเล่นค่ะเดี๋ยวช่วยเป็นกรรมการ
แต่8
ช่วยกูกดกิ่งช่วยกูกดกิ่ง
คำถามข้อต่อไปก็คือผู้คิดประดิษฐ์อักษรไทยเป็นคนแรกคือใคร
พ่อ
ไม่ใช่
อะไร
พ่อหัวกาลเกต
อ๋อนี่ใคร
มาว่ะ
เป็นเสียงกระดิ่งเดียวที่รู้สึกว่าทุกคนแบบรอมานานอ่ะ
ได้
ดีนะกูกำลังจะตอบสุนทรภู่แล้วเมื่อกี้
พ่อหัวกาลเกต
ตอบว่าอะไรดีตอบว่าอะไร
พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
พ่อขุนรามคำแหงถูกต้องครับผม
เขาเกิดในยุคไหน สู้อะไรสู้อะไรสุกรโดกัน
สุไหมโกลก
ทำไมคนไทยต้องกู้กรุงศรี
กสิกรกู้ไม่ผ่านกสิกรกู้ไม่ผ่าน กสิกรเอกสารยุ่งยาก
แต่ลูกค้าเข้าวันนี้กู้ง่ายทันทีนะครับ
ศีล5ข้อทุกคนรู้จักศีล5ข้อใช่ไหมครับ ข้อใดในศีล5ข้อคือห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่น
แต่ตอบ4ไม่รู้จะไล่ว่า
ตอบอะไรครับ
ข้อ1ห้ามฆ่าสัตว์
ข้อ
2ห้ามลักทรัพย์ข้อ3ห้ามพูดปดข้อ4ห้าม
3
ข้อ3ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่นน้องทีมถูกต้องครับผม
นี่ไงไม่น่าเราตอบข้อ4ข้อ4เนี่ยเราไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาไง
ทำบ่อยไง
ทำไมอ่ะ
ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก
แล้วคำถามข้อต่อไปครับผม1 กิโลมีกี่ขีด
ไอ้ดิม
อีดิมโกงอีดิมโกงมันแค่คำตอบอ่ะคุณผู้ชม
หนูจะลง
คุณผู้ชมอีดิมโกง
น้องก็เพิ่มหน่วย
และคำตอบของพี่สาวนะฮะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม1 กิโลมี10 ขีดฮะ
ตอนแรกตอบเท่าไหร่ยอมรับมันหน่อย
หนูจะเขียน10 กรัมหนูจะเขียน10 กรัม
เขาถามอยู่
กิโลกี่ขีดถึงตอบ10 กรัม
และข้อต่อไปเลยนะครับความรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ประเทศไทย
อีกแล้ว
โอ้ยยากพี่น็อตกระซิบนะ
คำถามมีอยู่ว่า
แปลว่าอะไรวะ
แม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่านอยู่ในภาคอะไรครับ
เฮ้ยตอบอีสานดีกว่า
แล้วก็มารวมกัน
ตามตัวเองเอาอีสานแล้วกันกู
และคำตอบ
เจ๊3ได้ไป
ที่ถูกต้องนะครับอยู่ในภาคเหนือถูกต้องครับผม
เอามารวมกันที่จังหวัดอะไร
น่านน่าน
รวมกันที่จังหวัดอะไรอะไรปากน้ำอะไร
ปากน้ำโพ
จังหวัดอะไร
นครสวรรค์
จังหวัดอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
จังหวัดอะไรนะจังหวัดอะไรจะไว้ก่อนและคำถามข้อต่อไปครับฝาแฝดคู่แรกของไทย เกิดในพศอะไร
แรงมากแรงมาก
กูเรียกเขียนชื่อเลยจริงจังจริงจัง
ขึ้นต้นด้วย2 4
อ่ะ2404
เอาใกล้เคียงที่สุดได้คะแนนไป
มีนะ
พี่น็อตเขียนเลยพี่น็อตให้ตอบคนหนึ่งตอบเลยเอาคนที่ใกล้เคียงที่สุดนะ
และคำตอบที่ถูกต้องนะครับฝาแฝดคู่แรกของประเทศไทยมีชื่อว่า
อินจัน
เกิดเมื่อ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2434 ครับผม
อุ้ยหนูดิ
ขอค้านค่ะคู่แรกคือการสลองอ่ะ2 4เกิด2 4 2 6
ติดละครกันนะเราเนี่ยและคนที่ได้คะแนนมาคือน้องตรี
มามืดนะครับ
สองข้อสุดท้ายและคำถามข้อต่อไปข้อต่อไปต่อไป
ข้อต่อไป
คำถามเกี่ยวกับตู่จีก็เปล่า
เรียนรอบมาทุกคนรู้จักหมีภูไหมครับ
ที่ร้องเพลง
วันนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว
หมีภูมีต้นกำเนิดจากประเทศอะไร
โอ้โห
โอ้โห
ไม่รู้เลยว่ะ
ยุโรป
กูตอบตามพี่สาวพี่สาวตอบอะไรก่อนแล้วล่ะ
ไอ้สองเซปอนนะเซปอนเซปอนสามพี่สามตอบทำไมอะไรครับอังกฤษทำไมถึงตอบอังกฤษครับ
ผัวอยู่อังกฤษผัวอยู่อังกฤษ
ไทยหวยดอกเก็บตังค์
และคำตอบที่ถูกต้องของหมีภูมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไรนั่นก็คือ
อังกฤษครับผม
เก่งมาก
และถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้ว
หอไอเฟล อยู่อำเภออะไรหอไอเฟลอยู่อำเภออะไร
มันมีเมืองนอกก็เรียกว่าอำเภอ
อ๋อ
เดาเอาไม่รู้
อันนี้อำเภออะไรวะ
LA LA ไม่รู้อะ
LA ย่อมาจากอะไร
ลอสแอนเจลิสเหรอ
และหอไอเฟลนะครับอยู่อำเภอ ปารีสครับผม
และคนที่ชนะในแคมเปญการตอบคำถามความรู้รอบตัวเพื่อชิงเงินรางวัลทั้งหมด 25 บาทได้แก่
MUT 27
พี่น้อง
กูมีเยอะกว่านี้แต่กูกดไม่ทัน
อย่างเช่น1 บวก 1ได้เท่ากับ
2
2 บวก 2
เท่ากับ4
8คูณ2บวก16บวก8ลบ3
อ่ะได้เท่าไหร่
เอาคำถามใหม่ได้ไหม
อ๋อตั้งแต่มีภาค
อ๋อตั้งแต่มี8ภาค
ปิดรายการเถอะ
พยูนไม่ได้ค่า เป็นหวัดไม่เฮี้ยมาก
ใครเป็นลูกท่านทูต
โทษนะคะที่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับ
มึงนั่งลงเลย
ใครเป็นลูกท่านทูตแสดงตัวออกมา
ขอโทษด้วยนะคะ ที่หนูไม่เคยบอกความจริงกับใคร
นี่นั่งลงเลยถึงมึงบอกกูก็ไม่เชื่อ
เอาเป็นว่าคาบอิสระก็จบไปเท่านี้สำหรับเกมวัดความรู้รอบตัว
สำหรับแฟนแข่งของจะแตกก็จบไปแล้ว สำหรับวันนี้คาบอิสระนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรานะคะในช่องกายฮารุ Family จะไปถึง2 ล้าน sub เร็วๆนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โหหม้อแจกเลยโอ้
ขอบคุณอู๋ดีๆด้วย
เดี๋ยว
อันนี้ไม่เรียกหม้อธรรมดาเนี่ยอันนี้หม้อ
หม้อเล็ก
หม้อมันเล็ก
หม้อเล็กจะเป็นหม้อ
หม้อใหญ่อะ
หม้อ
แต่ถ้าตั้งหม้อล่ะ
ตั้งหม้อ
ไม่มีใครเขียนเลย